สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่น สร้างตามโจทย์ใน Mini World ครับ ซึ่งก็บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่า อี พี นี้จะสร้างสนามฟุตบอลเนาะหรือหรือว่าบอกว่ายังไม่ได้บอก ก็ อี พี นี้จะสร้างสนามฟุตบอล ซึ่งเข้ามาก็แสบตาหน่อยนะ เพราะว่าผมปรับเป็นอันนี้เนาะ ก็แน่นอนครับต้องปูพื้นสนามเนาะ สนามเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันพื้นเท่าไหร่คูณเท่าไหร่อ่ะ สมมติว่าหนึ่งบล็อก กว้างใช้ใน Google นะ ยาว เท่า เขาจะบอกมาสนามฟุตบอลน่ะ ฟุตบอล สี่สิบห้าคูณเก้าสิบเมตร ผมต้องวางมันตรงเนี้ยทั้งหมด สี่สิบห้า บล็อกปะ ต้องวางน่าจะต้องวางแนวกว้างอะทั้งหมด สี่สิบเก้า สี่สิบห้าเมตร แล้วก็วางแนวยาวทั้งหมด เก้าสิบเมตร เพราะฉะนั้นต้องวางเนี่ยอันที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง โอ้ย สามสอง สามสาม สามสี่ สาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันสี่เก้า ผมแลบเพลินเลย สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า ไม่แน่ ไม่แน่ใจได้ว่ามันครบหรือเปล่า วางวางไปเถอะ เพราะว่าเขาบอกว่าทำการแข่งขันได้เล็กที่สุดเนาะ ก็แสดงว่า สี่สิบหกคูณเก้าสิบ ก็น่าจะได้แหละ มั้งนะ อันนี้ก็ต้องนับไปนะ เก้าสิบ หนึ่ง สอง หนึ่ง อย่างนี้เปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า นี่ครึ่งหนึ่งละ ทุกคนลองคิดดูดิ มันใหญ่ขนาดนี้ผมต้องปูขนาดไหนอะวันนี้ขอบสนามก็น่าจะประมาณสิบนาทีละ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม โอ้ยไม่ กลับไปทะเลาะกับไม้แล้วเนี่ยหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหก แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า เก้าสิบ เดี๋ยวไปที่สนามเราขึ้นไปดิ อ่ะสมมตินี่คือมึงก็ไหนเราสดนะ ปึ๊บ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  น่าจะใช่แหละ อืมนี่ปึ๊บ เออผมว่าใช่นะผมว่าใช่ผมว่าน่าจะใช่อยู่ โอเคปะต่อกันครับ อันนี้ผม ตามกฎของฟีฟ่าสนามฟุตบอลทั่วไป สามารถมีขนาดเล็กที่สุดสามารถทำการแข่งขันได้คือ สี่สิบ ห้าคูณเก้าสิบ เมตร ในขณะที่สูงสุดมีขนาด เก้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ในอีกด้านหนึ่งสำหรับ การแข่งขันอย่างเป็นทางการหรือเกมระดับสูงของฟีระดับนานาชาติของฟีฟ่าจะต้องมีขนาดขั้นต่ำอยู่ที่ หกสิบสี่คูณหนึ่งร้อย เมตร และสูงสุด เจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อย สิบ เมตร ก็เอาทำอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกก็ สี่สิบห้าคูณเก้าสิบ เนาะ นี่เก้าสิบแล้วแหละ ลืมแค่นี้ยังลืมเลยก็ต้องไปต่ออีกสี่สิบห้าครับ ใช่อ้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าอ่ะ มันจะเท่ากันอยู่แหละอ่ะ นับตรงนี้แล้วกันนะอ่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงตรงขอบอะไม่ต้องนับแล้วทีเนี้ย เอาตรงนั้นผมไม่ได้ออกแบบสนามไม่ได้ออกแบบอะไรมาเลยนะ คือคิดสดอะเอาตรงนะ เอาตรงนะอันเนี้ยเอาแค่พื้นหญ้าให้ได้ก่อนละคลิปเนี้ย <laughs> จริง มันไกลจังเลยเนี่ย มีตั้งชื่อสนามสนสสนามว่าอะไรดี ผมจะ ทำสมาธิของตัวเองให้ได้มากที่สุด โอเค พอดีเลย อ่ะ ต่อไปก็ <laughs> ตายแมว เนี่ย ผมต้องไขปริศนาเจ้าเครื่องนี้ให้ได้ ว่ามันใช้อย่างไร เนี่ยหมายเลขแปดเนี่ย บัสทำยังไงเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยอะ แล้ว ยังไงเนี่ย filter R R R เอาแต่หาตัว R ไม่เจอ อ้าวเจริญพรค้าง อ้าว อ่ะ มาแล้วอ่ะ แล้วก็หาไป อ่ะ บล็อกดินอยู่ไหน nature block ใช่ไหม นี่ Flash block confirm ต้องไงต่อ นี่เป็น bus mode ใช่ไหมล่ะ ก็กดแท็บ เราลองกดแท็บปุ๊บ เนี่ยใช้ยังไงเนี่ย แท็บออกอะ ข้างบน เคยเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้ อือหือกะใช้ประโยชน์จากเครื่องนี้สักหน่อยสุดท้ายก็ สามสองไม่ได้ใช้ โอเค ต้องปูเองแล้วแหละ <laughs> ดูจากสภาพเนี่ย เดี๋ยววันนี้แค่ปูพื้นหญ้าก็พอละไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรอก สักครึ่งหนึ่งก็เหลือล้นเลยแหละผมว่านะ แล้วแบบ แต่ละพื้น โอ้ my อ๋อผมรู้ละผมยังไม่ปูในสนาม ผมเก็ตละผมจะทำยังไงอีกต่อ มันต้องมี ป้ายโฆษณา เนาะอันนี้โอเคไม่เป็นไรเราทับไปอยู่แล้วอะ มันต้องมีป้ายโฆษณาอยู่แน่ๆ อ๋อ ถ้างั้นเราก็ต้อง ต้องจะต้องรอ ให้ผมเสร็จอะแล้วแบบมันน่าจะใช้เวลานานแน่ๆ เพราะฉะนั้น อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมเสร็จอะผมจะกลับมาทำจะกลับมาถ่ายใหม่เนาะโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยแล้วกันสามสองหนึ่ง ผมไม่รู้จะทำเสร็จหรือเปล่านะสามสอง ทุกคนตอนนี้ยังไม่เสร็จนะแต่ผมรู้วิธีการทำเจ้านี้แล้ว รู้ไหมว่าทุกคนทำยังไงรู้ปะ ต้องทำไงรู้ไหมทุกคน ต้องไปเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนภาษาใหม่เลยอ่ะมันทำ นอกจากนั้นไม่ได้แล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาใหม่ โอเคทุกคน ตอนนี้นะผมก็ปู เกือบหมดละเหลือพวก นิดนึงตรงเนี้ยนิดติดกระติดเดียวตรงเนี้ย นั่นก็อย่างนี้เดียวมาสู้กัน มันก็จะมีพวกเพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ตรงเนาะมันจะโค้งๆหน่อยเนาะไอ้เครื่องนั้นอะผมจริงๆผมก็ มันก็ตรงได้อะแต่ขี้เกียจแบบไม่รู้ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรเหมือนกัน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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 โอ้ยอึ๊บ ผมต้องไปเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนภาษาทุกคนเพราะว่าการที่จะเอาเมาส์มาโชว์ได้ต้องใช้แท็บเนี่ยเห็นปะ ไม่ใช่แท็บนี่ต้องใช้อีกตัวหนอนอะ แล้วปัญหาก็คือมันจะ ไปทับกับ เปลี่ยนภาษาซึ่งเปลี่ยนภาษาเนี่ย มันใช้ ก็คือมันก็ใช้ตัวหนอนเหมือนกันผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนภาษาให้แบบเป็น Windows กับ Space Bar อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม อาจจะไม่เห็นเพราะว่าอันนี้มันเปลี่ยนแบบ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นเปล่านะแต่มันน่าจะไม่เห็นหรอก เพราะว่าเวลาเป็นภาษาผมว่ามันก็ไม่น่าเห็นหรอกถ้าเกิดเห็นก็บอกกันด้วยนะแต่ถ้าเกิดไม่เห็นก็ไม่ต้องบอกหรอก อีกนานทุกคน โอเค ไกลละ โอ้โห ไกลที่ไหนเนี่ยเฮ้ย ไกลละอีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียว อีก ไม่ถึงสิบบล็อก อีก หนึ่ง สอง สาม และอีกบล็อกสุดท้ายปึ๊บ เรียบร้อยครับ โอ้โห ทั้งสนาม ก็ตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะครับ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ ผมต้องเปลี่ยนแป้นพิมพ์เพื่อความไวของคลิป โอเคครับ บ๊ายบาย